เพื่อนๆเคยมีปัญหาคีย์บอร์ดตัวอักษรไม่ชัดหรือสีลอกกันไหมคะ วันนี้หยกมีสติกเกอร์ติดคีย์บอร์ดลายสวยๆ ตัวอักษรภาษาไทยมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ สติกเกอร์ติดคีย์บอร์ดจะดีกว่าแผ่นซิลิโคนแป้นพิมพ์ เพราะแผ่นซิลิโคนนั้นจะกักความร้อนไว้ ทำให้เครื่องของเราช้าและแบตเสื่อมไว สำหรับสติกเกอร์ติดแป้นพิมพ์จะถูกสัมผัสบ่อยๆ หากเป็นสติกเกอร์ทั่วไปสีจะลอกเร็วมาก จึงควรเลือกสติกเกอร์ที่มีคุณภาพพิเศษที่ทนต่อการสัมผัส ทนน้ำ โดยเฉพาะทนเคมีนะคะ เพราะอาจจะโดนทั้งเจลล้างมือและครีมโลชั่นของเราได้ตลอดเวลา สติกเกอร์ที่หยกจะแนะนำผลิตมาจากวัสดุโพลิเมอร์เคลือบพิเศษ ซึ่งทนต่อการสัมผัส มีผิวด้าน ทำให้ลดปัญหาคราบมันที่เกิดจากการใช้งานหรือสัมผัสบ่อยๆค่ะ ขนาดปุ่มมาตรฐานคีย์บอร์ดทั่วไปในท้องตลาดเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac มีปุ่มสำรองหลายแบบเลยนะคะ ในเซตยังแถมสติกเกอร์ตกแต่งคุมธีมน่ารักน่ารักให้ด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจลองเข้าไปดูลายทั้งหมดได้ที่ Shopee เลยนะ หยกแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วค่ะ